นะครับผม นะครับผมวันนี้ สวัสดีครับผม วันนี้ก็ จะพาท่านผู้ชมมาตกปลาหน้าดินนะครับผม ก็จะเป็นหมายคลองก็จะเป็นคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เบ็ดที่ใช้ก็ จะเป็นคันหกฟุต สี่คันเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้ก็แปดโมงแล้วนะครับผม เมื่อวานฝนตกนะครับผม ดูที่ว่าวันนี้ปลาพอจะมีตัว ให้วัดนะครับผม เข้ามากเข้าน้อยขนาดไหนก็เดี๋ยวคอยลุ้นคอยเชียร์คอยติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปเตรียมเหยื่อกันนะครับผม ครับผมมาดูเหยื่อกันนะครับผม วันนี้จะใช้เหยื่อลำนะครับผมเป็นลำ ของเบ้งนะครับผม ส่วนขนมปังก็จะเป็นของน้องไม้นะครับผมขนมปัง กลิ่นกล้วยนะครับผม วันนี้ก็จะใช้หัวอาหารเม็ดนะครับผมหัวอาหารเม็ดปลานิลนะครับผมอันนี้ก็แช่น้ำหมาดๆนิดนึงนะครับผม แล้วก็จะมีพวก มะพร้าวอบแห้งนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม วันนี้ใช้เหยื่อตลาดดูนะครับผม ลองดูนะครับผมสูตรนี้ นะครับผม อันนี้จะเป็น หัวอาหารเม็ดนะครับผม แช่น้ำสักพักหนึ่งนะครับผม ไม่ต้องแช่นานนะครับผม ใช้มะพร้าวแห้งสักนิดครับผม มาดูด้วยครับว่า วันนี้จะเป็นยังไงนะครับผม เมื่อวานฝนตกวันนี้ก็ แดดก็เริ่มออกแล้วนะครับผม ทีนี้ก็เอาน้ำมาผสม นะครับผม ผมเบ็ดที่ใช้ก็จะเป็น เม็ดโฟมเหมือนเดิมนะครับผมลงหน้าดินเม็ดโฟมสองตะขอบนล่างนะครับผม เบ็ดที่ใช้ก็เป็นจิโน่เบอร์หนึ่งนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ไปลงเบ็ดกันนะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสี่คันนะครับผมวันนี้คันหกฟุตนะครับผม วันนี้ก็จะมาลงอยู่ที่ประตูห้านะครับผม แดดก็เริ่มออกเริ่มจะร้อนแล้วนะครับผม ครับผมมาลุ้นกันดูครับผมประมาณไหมครับผมวันนี้ หายก่อนแล้วครับผม เปล่า มาแล้วครับผมแต้มแรก ลงปุ๊บกินปั๊บ ตอนนี้เดียวครับผม ปล่อยไปก่อนนะครับผม หายหยอดนี้ละ เออปลาเล็กหรือเปล่า โอ้ยไหนอ่ะ หลุดหรือเปล่า โอ้ยไม่ได้หลุดหรอก <laughs> ดูครับผม <laughs> โอ้เด็กแว้นทั้งนั้นเลยครับผม ผมมีแต่ตัวเล็กๆครับผม ผมโตขึ้นมานิดนึงนะครับผม ไซส์กำลังงามครับผม สุดยอดเลยครับมีแต่รุ่นเนี้ย <laughs> โตกว่านี้ไม่มีมีเลยครับผม ผมจะโตขึ้นมานิดนึงครับผม พอทอดเนี่ยตัวเนี้ย ลองไปกินลองไปกินนะครับผมมีแต่ตัวเล็กๆนะครับผม ลงสองคันก็พอแล้ว ครับผม เพราะว่าวันนี้ มีแต่ปลาเล็กนะครับผม กินจัดเลยนะครับผมลงเหยื่อลงกินลงกินนะครับผม แล้วก็ไม่ได้เปิดกล้องนะครับผม ก็มีแต่ปลาเล็กนะครับผม เปลี่ยนเหยื่อไม่หวานไม่ไหวแล้วครับผม จะลองดูอีกสักพักนะครับผม ว่ามีมีแต่ปลาเล็กนะครับผม ครับผม เดี๋ยวผมปลาถล่มหนักนะครับผมวันนี้ ครับผมมาทีละคู่ละคู่เลยครับผม จะไซส์อย่างเงี้ยครับผม ครับผม ตอนนี้เบ็ดก็ ใช้แค่คันเดียวนะครับผม ไม่ไหวนะครับผม ลงกินลงกินนะครับผมนี่ตอนนี้ก็เข้าอีกแล้วครับผม โอ้แล้วครับผม เป็นปลาเล็กครับผม เป็นเหยื่อไม่ไหวแล้วครับผม ใช้กันเดียวแล้วครับผม ดูอีกสักพักนะครับผม แล้วก็จะเปลี่ยนเบ็ดกลับบ้านแล้วนะครับผม ประตูห้านะครับผมวันนี้ ครับผมมาทีละคู่ละคู่เลยครับผม จะไซส์อย่างเงี้ยครับผม ครับ เหยื่อเหยื่อถึงพื้นนี่กินทันทีเลยนะครับผม <laughs> จะใช้อย่างเงี้ย เอาครับผม ผม ตอนนี้ก็เก็บไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ เที่ยงครึ่งแล้วนะครับผม ตอนนี้ แดดก็ร้อนจัดนะครับผม วันนี้ปลากินจัดนะครับผม ประตูห้านะครับผมคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับผม กินจัดวัดกระจายนะครับผมลงเหยื่อไม่ได้นะครับผม ลงกินลงกินนะครับผม แต่ปลามันตัวเล็กครับผม แต่ก็พอได้ไปทอดนะครับผม ดูนะครับผม ก็ สวยๆก็มีอยู่นะครับผม แต่ได้ไม่เยอะนะครับผม ได้ทอดนะครับผม ก็วันนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับผมมาหาปลา นะครับผม ปลาเล็กครับผมกินจัดวัดกระจายนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมช่องลุงใหญ่ ชาแนล นะครับผม ขอบคุณครับ